ToyotaLevin Toyota Levin รุ่นล่าสุด เป็นหนึ่งในรถซีดานคอมแพคที่ผสมผสานดีไซน์สปอร์ต ความประหยัด และเทคโนโลยีสมัยใหม่ เข้าไว้ด้วยกันอย่างลงตัว รถรุ่นนี้ถูกออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์ทั้งการใช้งานในชีวิตประจำวัน และการขับขี่ที่ให้ความรู้สึกสนุก เรามาเริ่มจากภายนอกกันก่อน ด้านท้ายมาพร้อมไฟท้ายเลดทรงตั้งที่ออกแบบให้ดูดุดัน และทันสมัยมากขึ้น ฝากระบะท้ายเปิดง่าย และแข็งแรง รองรับน้ำหนักบรรทุกได้มากกันชนหลัง มีบันไดเหยียบ เพื่อความสะดวกในการขึ้นลง ตัวรถโดยรวมมีความสูง พอเหมาะทำให้สามารถลุยน้ำ หรือลุยทางวิบากได้สบายภายในห้องโดยสาร ไฮลักซ์ใหม่ให้ความรู้สึกหรูหรา และสปอร์ตในเวลาเดียวกัน แผงคอนโซลหน้าถูกออกแบบให้ใช้งานง่าย วัสดุคุณภาพสูงผสมผสานระหว่างหนัง และพลาสติกเกรดพรีเมียม พวงมาลัย มัลติ ฟังก์ชันหุ้มหนัง จับถนัดมือมาพร้อมปุ่มควบคุมเครื่องเสียง โทรศัพท์ และระบบช่วยขับขี่หน้าจอ Infotainment ขนาด แปดถึงเก้า นิ้ว รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto เชื่อมต่อสมาร์ทโฟนได้ง่ายและรวดเร็ว เบาะนั่งออกแบบให้รองรับสรีระอย่างดี โดยในรุ่นสูงสุดจะได้เบาะหนังปรับไฟฟ้าทั้งด้านคนขับ และผู้โดยสาร เบาะหลังมีพื้นที่วางขากว้างขวาง นั่งสบายแม้เดินทางไกลระบบปรับอากาศ แบบอัตโนมัติ แยกโซนช่วยให้ผู้โดยสาร แต่ละฝั่งเลือกอุณหภูมิได้ ตามต้องการ พร้อมช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารตอนหลัง เพิ่มความสบายในการเดินทางในด้านเทคโนโลยีความปลอดภัย Hilux มาพร้อม Toyota Safety Sense ที่รวมระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ไว้หลายอย่าง เช่น ระบบเตือนการชนด้านหน้า และช่วยเบรกอัตโนมัติ พี ซี เอส ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ แบบแปรผัน ดี อาร์ ซี ซี ระบบเตือนออกนอกเลน พร้อมช่วยประคองพวงมาลัย แอล ดี เอ และระบบไฟสูงอัตโนมัติ เอ เอช บี นอกจากนี้ยังมีถุงลมนิรภัยรอบคัน กล้องมองรอบทิศทางและเซ็นเซอร์ ช่วยจอดเพื่อความปลอดภัยสูงสุด พื้นที่ด้านหลังมีความกว้างขวางเพียงพอสำหรับผู้โดยสาร สาม คน พร้อมพนักพิงศีรษะครบทุกตำแหน่ง และช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารด้านหลัง พื้นที่เก็บสัมภาระที่ท้ายรถมีความจุเพียงพอสำหรับการใช้งานในชีวิตประจำวัน หรือการเดินทางท่องเที่ยว ระบบเสียงคุณภาพสูงจาก เจ บี แอล หรือ Pioneer ขึ้นอยู่กับรุ่นย่อย ให้เสียงที่คมชัด และมีมิติในด้านสมรรถนะ Toyota Levin รุ่นนี้ มาพร้อมขุมพลังเบนซิน หนึ่งจุดแปด ลิตร สี่ สูบ ให้กำลังสูงสุดประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ แรงม้า และแรงบิดสูงสุดราว หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ ซี วี ที ที่ปรับจูนให้ตอบสนองรวดเร็ว และนุ่มนวล รองรับทั้งการขับขี่ในเมือง และทางไกลได้ดี อัตราเร่งศูนย์ถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง อยู่ที่ประมาณ เก้าถึงสิบ วินาที ซึ่งถือว่าดีสำหรับรถในกลุ่มนี้ นอกจากนี้ยังมีเวอร์ชันไฮบริดที่ใช้เครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดแปด ลิตร ทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้า ให้กำลังรวมประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด แรงม้า เน้นความประหยัดน้ำมันเป็นพิเศษ โดยมีอัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ย ประมาณ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อลิตร ซึ่งถือว่าประหยัดมากสำหรับการใช้งานจริง ระบบช่วงล่างด้านหน้าแบบแมคเฟอร์สันสตรัทและด้านหลังแบบ torsion beam ปรับจูน เพื่อความนุ่มนวลและการเกาะถนนที่ดี ระบบพวงมาลัยไฟฟ้า อี พี เอส ให้ความแม่นยำและตอบสนองดีเมื่อเข้าโค้ง ระบบเบรกดิสสี่ล้อ พร้อม เอ บี เอส อี บี ดี และระบบเสริมแรงเบรก บี เอ ช่วยให้หยุดรถได้อย่างมั่นใจ ด้านความปลอดภัย Toyota Levin มาพร้อมเทคโนโลยี Toyota Safety Sense ซึ่งประกอบด้วยระบบเตือนการชนด้านหน้า และช่วยเบรกอัตโนมัติ พี ซี เอส ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ แบบแปรผัน ดี อาร์ ซี ซี ระบบเตือน และช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน แอล ดี เอ ระบบปรับไฟสูงต่ำอัตโนมัติ เอ เอช บี และระบบเตือนเมื่อมีรถอยู่ในจุดบอด บี เอส เอ็ม สำหรับราคาจำหน่าย Toyota Levin จะแตกต่างกันไปตามรุ่นย่อยและตลาดที่จำหน่าย โดยราคาประมาณการในประเทศไทยอยู่ที่ช่วง แปดแสนห้าหมื่น ถึง หนึ่งล้านห้าหมื่น บาท ขึ้นอยู่กับออปชั่น และระบบขับเคลื่อนที่เลือก ถ้าเป็นรุ่นไฮบริดจะมีราคาสูงกว่ารุ่นเครื่องยนต์ปกติเล็กน้อย แต่ก็แลกมากับความประหยัดน้ำมัน และเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยกว่า โดยสรุป Toyota Levin เป็นรถซีดานคอมแพคที่ให้ความลงตัวทั้งในด้านดีไซน์ สปอร์ต ภายในหรูหราสมรรถนะที่ขับสนุกและประหยัดน้ำมัน เหมาะทั้งสำหรับคนที่ต้องการรถใช้งานในชีวิตประจำวัน และคนที่มองหารถที่ขับแล้วรู้สึกดีทุกครั้งที่จับพวงมาลัย